แล้วก็ช่วงนี้เรียกว่าปัจจัยการเมืองค่อนข้างจะคุกรุ่นเลยนะครับ เตรียมพร้อมที่จะปะทุได้ทุกเมื่อนะครับ
อืม
เราจะเลือกหุ้นยังไงดีนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอีเวนต์ของช่วง เดือนมิถุนายนดีกว่าว่ามีอะไรสำคัญบ้าง
อืม ตั้งแต่วันนี้เลย <chuckles>
ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ วันนี้เนี่ย 10 มิถุนายนนะครับ ก็คุณเศรษฐาก็จะยื่นชี้แจงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ รับคำร้อง ที่ 40 สวนะครับ
อืม
ยื่นประเด็นถอดถอนคุณเศรษฐานะครับ ตอนนั้นก็จะมีเรื่องอย่างเช่นแต่งตั้ง
ครับ
รัฐมนตรีที่เหมือนว่า
ใช่คุณพิชัย
ไม่ได้มีคุณสมบัติอะไรเท่า
อืม
ไม่มีคุณสมบัติแล้วก็ไปแต่งตั้งทำไมอะไรแบบนี้นะครับอันนั้นก็จะเป็นหนึ่งปัจจัย
อืม
ก็คาดว่าถ้าเกิดจะมีการวินิจฉัยเร็วสุดก็คงในเดือนมิถุนายนนะครับ แต่วันนี้ก็คือแค่ไปยื่นคำ
อืม
ยื่นเอกสารอะไรต่างๆก่อนนะครับ
ใช่
ยื่นข้อมูลก็ยังคงต้องติดตามนะครับ แต่แน่นอนถ้าเกิด สมมุติมีประเด็น กรณี worst case นี่ก็คือเป็นเด้งเลยใช่ไหมพี่มน
อืมใช่ครับก็อาจจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็เท่ากับเป็นนายกต่อไม่ได้อะไรแบบเนี้ยก็เป็น worst case นะครับก็ต้องมาดูเพราะว่าต้องยอมรับว่าไม่สามารถกะเกณฑ์เรื่อง time frame ได้เลยเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญนี่ทุกอย่างอยู่ที่ดุลพินิจ
ครับ
จะเร็วจะช้าไม่แน่อาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือว่าภายในมิถุนาตัดสินได้เลยอันนี้ก็แล้วแต่หลักฐานที่จะยื่นมาด้วยอะไรก็ต้องรอดูแต่นี้เป็นเรื่องที่ใช้คำว่าค่อนข้างใหญ่นิดนึงละกันเพราะสมมุติ worst case ที่นายก หลุดเนี่ยก็อาจจะครม.ก็จะไปด้วยนะ ก็จะทำให้เรียกว่าต้องสรรหาคณะรัฐบาลใหม่เลยอันนี้ก็ใช้เวลาซึ่งพอใช้เวลาในการสรรหารัฐบาลใหม่ก็จะมีประเด็นเรื่องงบประมาณต่างๆจะเบิกจ่ายได้
ครับ อืม
smooth แค่ไหนบวกกับงบประมาณปี68ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จ
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีรัฐบาลในช่วงนี้ก็อาจจะทำให้ไม่ทันกันยาไม่ทันที่จะใช้ในตุลานี้หรือเปล่าอันนี้ก็
ครับ
เป็นประเด็นที่เรียกว่าใหญ่พอสมควรสำหรับในเดือนนี้ที่ต้องจับตากันนะครับ
อืม เพราะว่างบประมาณล่าช้าเป็นประเด็นที่น่ากังวลเหมือนกันเพราะมันก็จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันมีช่วงติดขัดอีกแล้วนะพี่มนต์อย่างปีที่แล้วเราก็เจอเรื่องงบประมาณล่าช้าไปจะมาเจออีกปีหรือเปล่านะครับอันนี้ก็อาจจะกระทบระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ
อืม ใช่ ใช่ ที่สำคัญก็คือถ้าสมมติว่ารัฐบาลชุดนี้ ออกไปจริงๆแล้วมีรัฐบาลชุดใหม่มาไอ้เงินดิจิทัลเนี่ยจะไปต่อหรือเปล่าแล้วอย่างจะทันไม่ทันเพราะว่าถ้าสมมติหนึ่งคือรัฐบาลใหม่มาไม่รู้จะต่อหรือเปล่ากับสองก็คืองบประมาณที่ยังไม่ผ่านยังไม่เรียบร้อยเนี่ยก็ทำให้การแจกในช่วงไตรมาส 4ที่คาดการณ์อาจจะไม่ทันหรือเปล่า
อืม
อะไรเงี้ยมันก็มีหลายปัจจัยที่กระทบกันเป็นลูกโซ่ต่อเนื่องกันนะครับ
ครับ แล้วก็วันที่ 12 นี้นะครับมีหลายประเด็นเหมือนกันอันแรกก็เป็นศาลตัดสินคดียุบพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็มีเรื่องประชุมกนง.อีกนะครับกนง.จริงๆเราคิดว่าน่าจะคงดอกเบี้ยนโยบายนะครับแล้วก็มุมมองน่าจะเป็น
อืม อือฮึ
hawkish ต่อเนื่องนะครับปรับประมาณการเศรษฐกิจขึ้นนะครับแล้วก็เสียงน่าจะเป็น5-2เหมือนเดิมนะครับเป็นการคงส่วนเฟดเนี่ยก็
ครับ อืม
คิดว่าคงดอกเบี้ยเหมือนกันนะครับแต่ว่าติดตาม speech ของทางคุณเจอโรม พาวเวลนะครับแล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อที่จะออกก่อนหน้าการประชุม
ใช่
แป๊บหนึ่งพอดีด้วยนะครับก็แน่นอนถ้าเกิดมีเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเสถียรภาพทางการเมืองนะพี่มนต์ว่าจะเป็น
อืม
negative sentiment เข้ามาอีกอันหนึ่ง
ใช่ คือต้องย้อนงี้นะครับว่าถ้ายุบพรรคเนี่ยอันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งก็คือพอยุบพรรคเนี่ย สถานะของสสทุกคนยังอยู่เหมือนเดิมก็ต้องหาพรรคใหม่นะครับที่จะไปสังกัดนะครับซึ่งเราก็สุดท้ายก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งของ ส่วนใหญ่ละกันของสสก้าวไกลน่าจะไปพรรคใหม่ที่ เชื่อว่าพรรคน่าจะเตรียมไว้แล้วล่ะพรรคที่3 อะไรเงี้ยก็นั้นก็แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจเรื่องของการที่จะได้ครบ
ครับ
100% เดิมหรือเปล่านะครับอาจจะมีบางส่วนที่ไปพรรคอื่นอะไรเงี้ยแล้วแน่นอนเรื่องของคณะกรรมการบริหารจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองก็มีอีกก็จะมีอยู่ถ้าจำไม่ผิดจะ6ท่าน ที่ว่าถ้าเกิดยุบพรรคก็6ท่านนั้นก็ต้อง เรียกว่าห้ามเป็นสสประมาณสัก10ปี10-20ปีแล้วแต่ทางศาลจะ ตัดสินนะครับนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่ง <laughs> ซึ่งก็ต้องมาดูว่า6ถ้าสมมุติว่ายุบแล้ว6ท่านนั้นหลุดเป็นสสก็อาจจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่อะไรเงี้ยก็ จำนวนสสก้าวไกลก็อาจจะลดลงซึ่งก็จะมีผลเหมือนกันในเรื่องของการเมือง
ครับ แต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยอันนี้ก็อาจจะไม่ได้รุนแรงเท่ากับข่าวอื่นๆอย่างถ้าคุณเศรษฐาเด้งอันนี้จะรุนแรงกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิด
อืม ใช่
สมมุติยุบพรรคจริงๆก็ตั้งพรรคใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็ครม.เนี่ยยังไงก็ยังทำงานได้ปกติถ้าจะอนุมัติงบประมาณก็ยังทำงานได้ปกติอันนี้ก็
อืม ใช่ เพราะว่าก้าวไกลเขาก็เป็นฝ่ายค้านด้วยก็ไม่ได้เกี่ยวกับตรงรัฐบาลอืม
ครับ แล้วก็วันที่ 18 อันนี้ก็จะเป็นสัปดาห์ถัดไปแล้วนะครับก็จะมีประเด็นของคุณทักษิณอย่างก่อนหน้านี้จริงๆก็เป็นอิเวนต์ที่จะเกิดตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะแต่พอดีคุณทักษิณ
อือฮึ อืม
เรียนว่าติดโควิดนะครับก็เลยเลื่อนมาก่อนอันนี้ก็มาดูอีกทีหนึ่งนะครับเรื่องที่อัยการเนี่ยฟ้องคดี
โควิด
ตัวมาตรา112นะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เพิ่มเรื่องเสถียรภาพทางการเมืองของไทยนะครับที่ดูไม่ค่อยดีเท่าไรในช่วงนี้นะครับ
อือฮึ ใช่ เพราะว่าวันที่18ถ้าไปเห็นคุณทักษิณก็ออกมาสัมภาษณ์แล้วนี่ว่าจะไปรายงานตัวค่อนข้างแน่นอนนะครับว่าถ้ารายงานตัวก็ต้องมาลุ้นกันเรื่องของให้ประกันไม่ประกันอะไรแบบเนี้ยก็มาดูกันแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรในการที่จะตัดสินนะครับอันนี้ก็เป็นแค่เรียกว่าไปรายงานตัวเบื้องต้นนะครับแต่ลุ้นกันก็คือเรื่องของให้ประกันกับไม่ให้ประกันนี่แหละถ้ามีจะมีผลอะไรหรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตาสำหรับสัปดาห์หน้า
ครับแล้วก็ 19-20 ต่อจากกันเลยเนี่ยก็จะมีเรื่องของการประชุมงบประมาณนะครับปี
อืม
2568 วาระที่ 1 เป็นครั้งแรกนะครับปกติจะมี
อืม
3 วาระนะครับในครม.ก็อันนี้จริงๆถือว่าเลตจากไทม์ไลน์เดิมที่เรามองเนี่ยไป
ครับ
2 สัปดาห์อยู่แล้วนะครับแล้วก็สมมุติถ้าเกิดเป็นแบบไทม์ไลน์เดิมที่เรามองเลยเนี่ยเผลอๆอาจจะออกได้ช่วงแบบ
อืม
กันยายนแบบใกล้ๆจะตุลาก็จะหมดปีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดมันมีอุบัติเหตุทางการเมืองเข้ามาเนี่ยเพราะอิเวนต์ทางการเมืองค่อนข้างเยอะในปีนี้เนี่ย
อืม ครับ อืม
หมายว่าก็อาจจะได้เห็นงบประมาณล่าช้าเหมือนกันนะครับ
อืม ใช่ครับอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่เป็น negative แล้วกัน sentiment ให้กับตลาดได้นะครับนี่ก็ต้องจับตาสำหรับสัปดาห์นี้เลย
ครับทีนี้ถามว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยที่มีความเกี่ยวข้องนะครับแล้วจะวางกลยุทธ์การลงทุนยังไงนะครับก็ประเด็นแรกเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองนะครับแปลว่าน่าจะกระทบให้งบประมาณปี
อืม
2568เนี่ย
อืม
ล่าช้านะครับกลุ่มที่ได้รับผลกระทบแน่นอนก็ negative กับรับเหมานะครับอย่างเช่น
อืม
CK STEC นะครับจะเป็นผู้รับเหมารายใหญ่หรือว่า Pylon Sifco นะครับจริง ITD ก็อาจจะได้รับผลกระทบนิดนึงเนี่ย
อืม
เพราะว่าตอนนี้จริงๆก็มีปัญหาเรื่อง cash flow นะครับถ้าเกิดมีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวงานที่ให้ประมูลมันลดลงอะไรแบบนี้นะก็อาจจะกระทบเพิ่มไปอีกนิดนึงอันนี้ก็จะไปโยง
ครับ อืม
KTB อ้อมๆอีกนิดนึงด้วยนะครับ
ครับ
ถัดมาจะเป็นรับเหมาก่อสร้างนะครับก็จะเป็นอย่างเช่น SCC นะครับSCCC ตัวปูนกลางนะครับ TOA แล้วก็ Tasco นะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งเหมือนกัน
ที่เรามองพวกนี้เพราะว่าพอไม่มีรัฐบาลก็จะอนุมัติ แบบโครงการใหม่ไม่ได้อะไรแบบนี้ต้องใช้เวลานี่ก็เป็นเหตุผลนะครับถึงแม้ว่าจะงบประมาณปี67มันผ่านไปแล้วแต่ไม่มีคนอนุมัติก็ใช้ไม่ได้อีกอันนี้ก็เลยเป็นจุดที่น่ากังวลอยู่เหมือนกันถ้าเกิดขึ้น
ครับ ส่วนอ้อมๆนะครับก็จะเป็นกลุ่ม Finance นะครับเพราะว่าจริงๆงบประมาณต้องเรียนตามตรงมันไปกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ของ Up Country ได้ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิด
ครับ
Up Country มีปัญหาอีกแล้วเนี่ยเจอเรื่องงบประมาณล่าช้าอะไรต่างๆหรือเบิกจ่ายงบประมาณได้ช้ากว่าที่คาดนะครับในของปี67ที่ผ่านออกมาแล้วเนี่ยก็กระทบเศรษฐกิจรากหญ้าก็กระทบ
อืม ครับ
คุณภาพสินทรัพย์ของกลุ่ม Finance เหมือนกันนะครับอย่างเช่น
อืม
MTC AEON สวัสดิ์ติดล้อพวกนี้นะครับ ส่วนประเด็นเรื่องเสถียรภาพทางการเมืองนะครับเรามองว่าอันนี้อาจจะทำให้คนหันมาสนใจหุ้นที่เป็น defensive มากขึ้น
อืม
นะครับ
ครับ
กลุ่มที่เราคิดว่าน่าสนใจในช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม defensive นะครับอย่างเช่น consumer staple นะครับตัวแรกเด่นที่สุดเลยก็ Neo นะครับอันนี้ของใช้จำเป็นอยู่แล้วนะครับแล้วก็แนวโน้ม
เหนียว อืม
momentum ของ earning อย่างที่เราก็เชียร์ค่อนข้างเยอะแล้วนะก็คิดว่าไตรมาส2ไตรมาส3อย่างน้อยปีนี้คิดว่า earning momentum ยังดีต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ตัวอื่นก็จะเป็นของกินของใช้นะครับ CPALL CP Axtra นะครับหรือว่า NSL
อืม
เมื่อกี้ก็เห็นไป35แล้วนะฮะก็ยังเป็นตัวที่จริงๆถ้าใครซื้อตามเราก็กำไรค่อนข้างเยอะเลยนะครับเชียร์มาโดยตลอดก็กลุ่มฟู้ดอะไรต่างๆก็เป็น
ใช่ อืม
เรียกว่า defensive ด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับ
ICT เนี่ยเด่นที่สุดตอนนี้เราชอบ Advance นะครับเราตอนนี้เรา
อือฮึ
prefer Advance แล้วสำหรับใครที่มี True ก็อาจจะ consider ที่จะ switch มาดู Advance นะครับซึ่งพวกมือถือสัญญาณอะไรต่างๆพวกนี้เป็น defensive เพราะว่ายังไงก็ต้องใช้มันกลายเป็นหนึ่งในปัจจัย4ไปแล้ว
อืม ใช่
นะครับ
แล้วก็ด้วย Dividend ด้วยตัว Advance ก็เป็น
ใช่ครับ
Dividend ที่ค่อนข้างดีนะครับก็ 4-5% ก็เลยเป็นตัวที่เรียกว่า Top Pick ของ ICT ช่วงนี้ครับ
ครับส่วน Utility นะครับกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยก็ตอนนี้เราหันมาชอบโรงไฟฟ้าแบบ conventional มากขึ้นนะครับ
อืม
conventional power plant ก็จะมีตัว Gulf เป็น top pick นะครับส่วนรองลงมาเนี่ยจะเป็นตัวที่ไบชอบเองนะครับคือตัว EGCO เพราะว่าใกล้ๆ100บาทเนี่ย
อืม
Dividend Yield มัน 7%
อืม
PE เหลือ forward PE 2.5 5.2 เท่านะครับ
อืม
earning yield นี่เกือบ 20% คือถือไป5ปีคืนทุนนะครับถ้าเกิดกำไรเท่าเดิมเพราะฉะนั้นถูกมากนะครับก็จะเป็นไอเดียเรื่อง laggard ไบชอบ EGCO นะครับมีปันผล ส่วน Healthcare นะครับยังไงก็ปัจจัย4เรื่องสุขภาพ
อืม
ยังไงก็ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะถ้าปวดก็ต้องไปหาหมอก็ชอบ
ใช่
BDMS BH แล้วก็ PR9 นะครับ
อือฮึ
จริงมีอีกกลุ่มนึงแต่ไม่ได้ใส่มาเท่าไหร่เพราะว่า มันเป็นกลุ่ม global play นะครับอันนี้เดี๋ยวติดมาให้ Stock Focus Stock Focus เลือกมาให้แล้ว
อือฮึ
global play นะครับหรืออีกตัวอื่นเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพลังงานไปเลยที่เป็น global play อย่างเช่นสผ.นะครับสผ.ก็ใกล้150ต้นๆก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่
ครับ อืม
หลีกหนีเรื่องประเด็นการเมืองได้เหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็น GC IVL เนี่ยเหตุผลที่ไม่เลือกเพราะว่าช่วงนี้ราคาหุ้นมันยังลงๆอยู่เลยนะครับพวกสเปรดเคมีภัณฑ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ ก็เชื่อว่าไตรมาส2เองก็ยังงบน่าจะยังไม่ค่อยดีเหมือนกันแหละก็จะไปรอครึ่งปีหลังไปลุ้นครึ่งปีหลังกันมากกว่าซึ่งก็จีนดีขึ้นก็น่าจะเป็น sentiment ที่ในเชิงบวกว่าครึ่งปีหลังน่าจะฟื้นตัวได้อย่างที่คาดจริงๆนะครับแต่ก็ต้องยังมีเวลาพอสมควรก็ยังอาจจะไม่ต้องรีบเข้าอะไรแบบนี้ครับ
ครับส่วนประเด็นดอกเบี้ยนโยบายนะครับเราคาดคงทั้งปีและปีหน้าเผลอๆก็อาจจะคงด้วยเหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นบวกกับกลุ่มแบงก์นะครับเพราะราคาหุ้นแบงก์ต้องเรียนตามตรงลงมาค่อนข้างเยอะในปีนี้
อืม ครับ อืม
ก็
ลงตั้งแต่ต้นปีเพราะว่าคาดการณ์กันต้นปีว่าจะลด2ครั้งด้วยซ้ำ
ตาม ใช่ ใช่ครับแต่ถ้าไม่ลดเนี่ยจริงๆราคามันก็ต้องฟื้นไประดับหนึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นภาพการฟื้นนะ
อืม ใช่
อย่างน้อยเนี่ย ตรงนี้เนี่ยอาจจะ ตลาดยังรับรู้ว่าเป็นการลดดอกเบี้ยอยู่อย่างน้อย1ครั้งแต่ถ้าไม่ลดตามที่เราคาดเนี่ยก็จะมี
อืม ครับ
gap ตรงนี้แหละที่ถ้าเกิดใครซื้อดักเนี่ยอาจจะได้เพิ่มขึ้นมานะครับเป็นอัลฟาก็กลุ่มแบงก์ตัว
อืม ใช่
sensitive มากสุดก็ BBL KTB นะครับSCB TTB ก็ระดับหนึ่งเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ negative แน่นอนถ้าดอกเบี้ยนโยบายคงไว้เนี่ยกลุ่ม Finance ก็
อืม
negative หมดเลยนะครับก็จะเป็น MTC AEON สวัสด์นะครับหรือว่าติดล้อก็เหมือนกันครับ
ไงก็แคปหน้านี้ไว้ได้เป็นไอเดียนะครับอาจจะรอดูจังหวะตลาดด้วยในการที่จะเข้าไปซื้อนะครับ